โอ้พี่น้องครับตลาดเช้าศรีสะเกษเฮานะครับ โอ้มีปลาสดๆหลายแห้งนะครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ น่าสนใจมากพี่น้อง นี่ครับ สดๆเลยนะครับพี่น้องครับ โอ้ปลาคอใหญ่พี่น้องปลาคอใหญ่ครับ สุดยอดครับพี่น้องครับตลาดสดศรีสะเกษเด้อครับพี่น้องครับ
เอาตัวใดจ้าคุณน้า
โอ้ใส่ปลาก็มีครับ
หนูเอา80 บาทก็ได้ โอ้ตั้งหก เจ้าขายขีละเศร้าคนใดนะขาย้นั่นบ่ถึง
อ่ะ นี่ครับพี่น้องโอ อุ้ยปลานี่ตัวนี้ปลาข้าวตัวนี้ โอ้คือได้หลายแต่ครับเพิ่นไปหาจังไหนเนี่ยปลาข้าวเนี่ย คือได้หลายแท้
ภาษา
โอ้บ่อยู่ในบ่อในหยังจังซั่นน่ะบ่ครับโอ้ปลาข้าวพี่น้องครับงามๆเลยตัวนี้นี่ปลาอีหยังครับตัวนี้
มะกุม
ปลากลุ่ม นี่เลยครับตัวนี้ปลาหยังตัวนี้
มะขาว
อ๋อปลาขาวนะครับตัวนี้ปลากลุ่มนะครับพี่น้องน่าสนใจนะครับพี่น้องครับปลาขาวครับ ตลาดเช้าศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับตลาดสด เทศบาล 3 อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับเบิ่งโอ้ยปลาครับพี่น้องครับมื้อนี้ เช้านี่ปลาหลายแห้งครับพี่น้องครับเบิ่งกุ้งสดๆก็มีนะครับพี่น้องครับโอ้ยอลังการแห้งครับพี่น้องตลาดสดเทศบาล 3 อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับบรรยากาศเช้านี้ก็คึกคักแห้งนะครับพี่น้องครับเบิ่งครับผม ปลาตองนะครับพี่น้องครับตัวนี้ครับปลาตอง อันนี้ก็เป็นกุ้งฝอยนะครับพี่น้องครับขายจานละเท่าไหร่เนาะครับในกุ้งฝอยนี่ กุ้งฝอย40 บาทนะครับพี่น้องครับเบิ่งครับ กุ้งฝอย40 บาท โอ้น่าสนใจครับพี่น้องครับเบิ่งปลาสลิด ปลาสลิดกับงามเลยจานเท่าไหร่ครับปลาสลิด
50 บาท
จานละ50 บาทนะครับพี่น้องครับเพิ่นทำโอ้ตัวนี้นี่อลังการหลายครับพี่น้องครับ ปลาตลาดสดตลาดเช้าศรีสะเกษบ้านเฮานะครับพี่น้องครับ นะครับบรรยากาศครับ ตลาดสดเทศบาล 3 อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเด้อครับนี่ครับบรรยากาศย่ำเช้าของ ตลาดเช้าศรีสะเกษหรือว่าตลาดสดเทศบาล 3 อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเฮาครับพี่น้องครับ
ตัวนี้2 โลก็มี
โอ้ปลาคอใหญ่ครับพี่น้องครับตัวนี้จักโลครับนี่ตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้ตัวละโลกลัวมั่งนะ
โอ้ใหญ่ข้างนอกครับเราใส่พุ่งก็ยังมีอยู่เลย
มันเลยบางทีละนะ
โอ้มันเลยเนาะครับเนาะ
มันตีมันตัวใหญ่นะ
เออสุดยอดเลย
ปลาปีกายนี่มันก็ตัวใหญ่
ครับบ่ตัวนี้นี่
นี่ปลามูลก็ตัวใหญ่
ตัวนี้ปลาแม่น้ำมูลบ่ครับเนี่ย
ปลาแม่น้ำมูลปลาอยู่บ้านพระขา
ตัวกลางๆนี่ปลาอีหยังครับตัวนี้ นี่ปลาอีหยังตัวกลางๆนี่
ตัวนี้ปลาอีตูจ้ะ
ปลาอีตูบ่
มันยาง
บ่แม่นบ่บานี่ตัวนี้นี่ปลาหยังขาวๆเนี่ย
แสบ ตัวนี้ปลาอีนางนวลอะไรนี่
โอ้บ่
เนื้อเยอะนี่เนื้อเยอะ
แม่นบ่โอ้พี่น้องมีไข่พร้อม
มีไข่ด้วย
โอ้น่าสนใจครับตลาดเช้าศรีสะเกษเฮาเพิ่นทำให้พร้อมเลยตัวนี้
ทำให้พ่อ
ขายจังไดครับคุณยายนี่ตัวนี้
โลละ120
โอ้ก็คือคิดเป็นโลคือเก่า ผู้ใดสิมากินปลาคอใหญ่นี่มาอุดหนุนคุณยายเพิ่นอยู่นี่
ถ้าเอาก็ลดได้ 110ลดได้110
นี่แหละครับพี่น้องครับคุณยายเพิ่นนั่งขายอยู่นี่เด้อตลาดสด
ได้ 10 บาท
บ่โอ้
ซื้อมาโลหนึ่งได้10 บาท
ครับครับ